หลายคนเคยเป็นบ่ค่ะที่แบบว่าโพสต์ไปแล้วแล้วลืมใส่แฮชแท็ก ลืมใส่แฮชแท็กแล้วสิเฮ็ดจั่งใดดี อ่า บ่ต้องย้านเด้อจ้ะ มีวิธีแก้ง่ายๆมีวิธีย้อนกลับไปใส่แฮชแท็กง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน
ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปในเฟซเด้อจ้ะ อ่า เราเข้าไปในเฟซเราเนาะ อ่า เราเลื่อนไปตรงไอ้โพสต์ที่เราลืมใส่แฮชแท็กเด้อจ้ะ อ่า เลื่อนเนาะ อันนี้ อันนี้คือโพสต์ที่บ่ได้ใส่แฮชแท็กเด้อจ้ะ วิธี อ่า ให้ให้เราไปจุดสามจุดข้างบนเด้อจ้ะ แล้วก็เลื่อนลงมาเห็นคำว่าแก้ไขโพสต์บ่ อ่า แก้ไขโพสต์เด้อ แล้วก็เห็นบ่ค่ะ หลังจากนั้นมันสิสามารถพิมพ์หรือว่าอิหยังก็ได้ เราก็กดเข้าไปปึ๊บ ใส่แฮชแท็กเข้าไปเลยเด้อค่ะ อ่ะ ใส่แฮชแท็กเลยเด้อจ้ะ อ่ะ ใส่แฮชแท็กเนาะ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปจ้ะ อย่างอันนี้คือสิใส่ว่าภาพนิ่ง สร้างรายได้นะคะ อ่ะ อีกสักอันหนึ่งเนาะ บ่ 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 บ่ควรสิเกินสามอันเด้อค่ะ ภาพนิ่ง เอ ไอ อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ในตัวอย่างนี่สิใส่แค่สองอันเนาะ พอเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกข้างบนนี่จ้ะ เห็นบ่ อ่ะ กดบันทึกข้างบนจ้ะ อ่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ วิธีการแก้
ก็หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ติดปัญหานี้อยู่เด้อจ้ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คลิปนี้มีสาระดีๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดเซฟไว้ท่าเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ